ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวประกอบเพลง พ่อของแผ่นดินค่ะจากนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะสำหรับกำลังใจนะคะพวงมาลัยที่ได้มอบให้กับ บุตรหลานของท่านนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ แจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการรับของที่ระลึกสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะท่านผู้ปกครองสามารถจะรับได้ในวันนี้หลังจากจบการแสดงทุกชุดของนักเรียนแล้วนะคะแต่ถ้าท่านไม่สะดวกท่านสามารถจะมารับได้